เป็นหนึ่งเพลงที่น่าฟังแล้วก็เป็นเพลงเก่าด้วยนะคะคนฟังคะที่นี่ FM 107.75 ค่ะเช้าวันทำงานวันนี้นะคะพฤหัสบดีที่ 18 กันยายนค่ะได้เวลาที่เราจะพักฟังเพลงนะคะนำคนฟังที่ฟังอยู่มาเปิดหูเปิดตารับรู้รับสารข่าวสารท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาเราบ้างค่ะสำหรับในช่วงนี้ Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับน้องๆเด็กๆเยาวชนค่ะเมื่อนางนวลพันธ์ล่ำซำหรือมาดามแป้งประธานกรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบเสื้อทีมชาติไทยเป็นของรางวัลแก่เยาวชนผู้ชนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้ก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางกีฬานำทีมโดยนายขจรยศศรีทวีนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนสอบต.ได้ลงพื้นที่มอบด้วยตัวเองนะคะหนึ่งในนักเรียนที่ได้รับมอบได้ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มอบเสื้อให้แก่ทีมของพวกเขาซึ่งเสื้อทีมชาติไทยนี้ไม่ใช่เพียงแค่รางวัลแต่สามารถไปใช้ในกิจกรรมต่างๆทั้งการฝึกซ้อมการดูงานนอกสถานที่ที่สำคัญฟุตบอลได้ทำให้ชีวิตของพวกผมดีขึ้นโอ้โหฟังแบบนี้แล้วถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยที่เยาวชนชายแดนใต้จะมีโอกาสได้เดินตามฝันผ่านพลังของกีฬาอีกด้วยค่ะตามมาด้วยข่าวที่2นะคะข่าวนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่ขอประชาสัมพันธ์เนื่องจากเด็กชายชีวินลิ่มจันสุขประสบอุบัติเหตุต้องทำการผ่าตัดและมีภาวะซีดต้องการเลือดด่วนใครที่มีกรุ๊ปเลือด BRH negative หรือเลือดกรุ๊ป ORH negative สามารถที่จะไปบริจาคโลหิตนะคะให้กับน้องเด็กชายชีวินลิ่มจันสุขที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ในเวลานี้ค่ะปิดท้ายอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจนะคะ เนื่องด้วยขณะนี้ทางมูลนิธิซ่งเสียเสี่ยงตึงได้รับการสอบถามเรื่องของการออกไปเรี่ยไรรับบริจาคนอกพื้นที่อยู่บ่อยครั้งซึ่งทางมูลนิธิท่งเสียเสี่ยงตึงเป็นองค์กรการกุศลที่ไม่แสวงหากำไรจึงไม่มีนโยบายส่งเจ้าหน้าที่ออกไปเรี่ยไรประชาชนแต่อย่างใดหากผู้ใดพบเห็นการแอบอ้างครั้งนี้สามารถใช้สายด่วนเสี่ยงตึง 1163 ได้เลยค่ะ และนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้นะคะ 081 698 9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indie Society
สนับสนุนช่วง Indie Society โดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา โปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษ สนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM.
ผลิตโดย ID Radio Group 074 243 444 0819576644
Turn and turn up, feel the beat. Radio's got that.
สนับสนุนรายการ Indy FM ติดต่อ 0819576644